วิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของมนุษย์ก็คือมนุษย์ต่างดาว เป็นธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่เพียงแต่สายพันธุ์ของมนุษย์เท่านั้น ซึ่งความจริงแล้วสายพันธุ์ของมนุษย์เพิ่งถือกำเนิดขึ้นบนโลก เพียงไม่กี่แสนปี เทียบกับกำเนิดของโลกแล้ว เราเป็นเพียงทารกเพิ่งถือกำเนิดขึ้น หากเราเปรียบเทียบเวลาตั้งแต่โลกของเราถือกำเนิดขึ้นมา เปรียบอายุได้เท่ากับ1วัน หรือ 24 ชั่วโมง มนุษย์เพิ่งถือกำเนิดบนโลกได้เพียงไม่กี่วินาที และหากนับอายุการเกิดของจักรวาล มนุษย์เพิ่งถือกำเนิดเพียงเศษของเศษเสี้ยวของวินาทีเท่านั้นเอง โลกของเราก็เป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีอายุขัย เมื่อโลกเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ตายแล้ว เช่นเดียวกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ โลกจะไม่สามารถเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้อีกต่อไป ดวงอาทิตย์ที่เป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตก็เช่นกัน เมื่อมันปลดปล่อยพลังงานออกมาจนหมดแล้ว มันก็จะแตกดับไป เช่นเดียวกับดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์ดวงอื่นๆ ที่แตกดับไปแล้วก่อนหน้านี้ เหตุการณ์นี้แม้จะยังอยู่อีกห่างไกล อีกนานแสนนาน นับล้านล้านปี ไม่มีใครบอกได้ว่า มนุษย์เราจะยังคงมีตัวตนอยู่บนโลกจนถึงวันนั้นหรือไม่ เราจะสามารถเอาชนะธรรมชาติ วิวัฒนาการเพื่อการอยู่รอดและดำรงเผ่าพันธุ์ของเราต่อไปได้อย่างไร ในทางวิทยาศาสตร์ วิวัฒนาการก็มีจุดจบ และมันเป็นส่วนหนึ่งของหายนะโลกเช่นกัน หายนะที่เกี่ยวกับวิวัฒนาการ การเสื่อมวิวัฒนาการของมนุษย์ ก็คือจะมีการหยุดวิวัฒนาการ จากทฤษฎีเก่าๆที่เราเคยได้เรียนรู้จากนักวิทยาศาสตร์รุ่นเก่าๆ บางตำราบอกว่ามีวิวัฒนาการจากลิงมาสู่คน บางตำราก็บอกว่าวิวัฒนาการจากสัตว์จำพวกกระต่าย ไม่ว่าทฤษฎีไหนก็ตามล้วนบ่งบอกว่ามีวิวัฒนาการเกิดขึ้น จนกระทั่งมาเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบัน แต่วิวัฒนาการจะหยุดลงเพียงเท่านั้น ซึ่งผลที่ตามมาก็คือการเสื่อมทางชาติพันธุ์ ส่งผลให้มนุษย์สูญพันธุ์ไป วิวัฒนาการอาจเกิดขึ้นโดยการเปลี่ยนแปลงทั้งการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย หรือวิวัฒนาการแบบกลายพันธุ์ ซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้ในยุคสมัยของเรา เริ่มต้นจากการเสื่อมของชาติพันธุ์ นักพันธุศาสตร์ชาวอังกฤษ สตีฟ โจน ของ University College London ได้บรรยายหัวข้อเรื่อง Human Evolution is Over โดยกล่าวว่ามนุษย์ในปัจจุบันได้หยุดวิวัฒนาการแล้ว เนื่องจากสังคมที่เปลี่ยนไป การวิวัฒนาการเกิดขึ้นจากองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยการคัดเลือกตามธรรมชาติ การกลายพันธุ์ และการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่ม เนื่องจากรูปแบบการสืบพันธุ์ของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป ทำให้อัตราการกลายพันธุ์ลดลง สาเหตุที่อัตราการกลายพันธุ์ลดลง เนื่องจากมนุษย์เพศชายในปัจจุบันไม่นิยมมีลูกเมื่ออายุมาก ซึ่งเมื่อมนุษย์เพศชายอายุมากขึ้น การแบ่งเซลล์ก็มีมากขึ้น ทำให้มีโอกาสเกิดการกลายพันธุ์สูง ดังนั้นการกลายพันธุ์ในปัจจุบันจึงลดน้อยถอยลง เลดฮาร์สตีน แพทย์จากมหาวิทยาลัยเวียนนาบอกว่า สิ่งมีชีวิตทุกสายพันธุ์ มีนาฬิกาแห่งวิวัฒนาการอยู่ในตัว เวลาของนาฬิกาชีวภาพนี้จะเดินผ่านจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นการเดินถอยหลัง จนถึงเวลาที่นำไปสู่ยุคสูญพันธุ์อย่างเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่เรียกว่าเทโลเมียสเป็นส่วนปลายที่ปิดโครโมโซมที่อยู่ในสัตว์ทุกตัว แต่ละครั้งที่เซลล์แบ่งตัว มันจะไม่สามารถก๊อปปี้เทโลเมียสจากเซลล์เดิมอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดชั่วอายุขัยของเราเทโลเมียสจะหดสั้นลง เนื่องจากเซลล์เพิ่มตัวเอง และในที่สุดเมื่อเทโลเมียสหดสั้นมากพอ เราจะเริ่มมีโรคที่เกี่ยวกับชราภาพมาคุกคาม การหดสั้นของเทโลเมียสไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในช่วงชีวิตของเรา ที่มีชีวิตอยู่จนตายเท่านั้น ความยาวของเทโลเมียสที่ส่งผ่านจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง ก็มีขนาดหดสั้นลงเช่นกันในการเปลี่ยนผ่าน สะท้อนถึงกระบวนการชราภาพของแต่ละคน เมื่อเทโลเมียสถูกส่งผ่านมาเป็นพันรุ่น มันก็จะเริ่มกร่อนจนถึงระดับวิกฤต เมื่อถึงวันนั้น มนุษย์จะพบกับโรคที่เกี่ยวข้องกับคนชราจะระบาดไปทั่วตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้มนุษย์มีโรคเกี่ยวกับความชรามากขึ้น เป็นผลทำให้อายุสั้น สิ่งนี้ทำให้เกิดภาวะประชากรขาดแคลน มีทฤษฎีหนึ่งที่กล่าวถึงการกลายพันธุ์จากลิงไปสู่การเป็นมนุษย์ และการกลายพันธุ์จากมนุษย์ไปเป็นมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ยุคปัจจุบันคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โฮโมเซเปียน จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่อยู่ในตระกูลร่วมกันกับลิงไม่มีหางหรือวานรอื่นๆ ไม่ว่าเราจะแยกต่างหากจากวานรอื่นๆ หรือวิวัฒนาการมีบรรพบุรุษร่วมกันกับวานร แต่ที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ เราวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ เราที่มีลำตัวตั้งตรง มีสมองที่มีความสามารถในการใช้เหตุผลเชิงนามธรรม มีการพูด การประดิษฐ์ภาษา และประดิษฐ์สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งสัตว์ชนิดอื่นทำไม่ได้ และหากมนุษย์ยุคปัจจุบันคือวิวัฒนาการสูงสุดของมนุษย์ แต่กว่าที่เราจะมาเป็นเราอย่างเช่นทุกวันนี้ เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ได้ผ่านกระบวนการวิวัฒนาการจากสปีชีส์ของบรรพบุรุษที่สาบสูญจากโลกไปแล้วนับสิบสิบสปีชีส์ และในปัจจุบันเราสมบูรณ์แล้วจริงหรือ หรือว่าเรายังสามารถวิวัฒนาการต่อไปได้ หากเราวิวัฒนาการมาถึงจุดสูงสุดแล้ว เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ยุคใหม่ก็อาจหลีกหนีชะตากรรมไม่พ้น และต้องสูญพันธุ์ไปเช่นเดียวกับบรรพบุรุษนับสิบสิบสปีชีส์ที่ผ่านมาของเรา ขณะเดียวกันโลกก็ต้องมีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ ถือกำเนิดขึ้นมา และต้องวิวัฒนาการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา ลักษณะทางกายภาพ ทางชีวภาพต่อไปในอนาคตอีกนับล้านปีข้างหน้า แนวโน้มวิวัฒนาการยุคต่อไปของมนุษย์ไม่ใช่เรื่องที่ห่างไกล หรือเป็นเพียงความเพ้อฝันคิดไปเอง หรือเป็นเรื่องแค่จินตนาการในภาพยนตร์เท่านั้น ความก้าวหน้าด้านการแพทย์ในระดับนาโน บวกกับเทคโนโลยีชีวภาพ การตัดต่อดัดแปลงพันธุกรรมของมนุษย์ การผลิตชิปคอมพิวเตอร์ชีวภาพ ซึ่งสามารถฝังเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ และจักรกลชีวภาพต่างๆ กำลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมนุษย์ วิวัฒนาการหนึ่งที่เห็นได้ชัดในยุคนี้ก็คือ การผสมข้ามเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ต่างเชื้อชาติทั่วโลก เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาททำให้วัฒนธรรมของแต่ละเชื้อชาติเริ่มละลายหายไป สร้างเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่าปรากฏการณ์วัฒนธรรมเดียว หรือที่เรียกว่า monoculture และสถานการณ์ความไม่มั่นคงในชีวิต เช่น ความขัดแย้ง ภัยธรรมชาติ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจส่งผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ในอนาคต หากมีการขัดแย้งหรือสู้รบกัน หรือเกิดเหตุภัยพิบัติ เช่น อุกกาบาต ดาวเคราะห์น้อย ชนโลกขึ้นมาจริงๆ สิ่งแวดล้อมบนโลกจะต้องเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง สภาพภูมิอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้มนุษย์ต้องปรับตัวไปโดยอัตโนมัติ เพื่อเอาชีวิตรอด ความทะเยอทะยานเหิมเกริมของมนุษย์ที่ต้องการพัฒนาตัวเองเหนือขีดจำกัดทางธรรมชาติ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อวิวัฒนาการของเราเอง ในปัจจุบันเราก็พอเห็นเค้าลางของความพยายามเอาชนะธรรมชาติของมนุษย์ มีการใช้ยาเสริมสมรรถภาพทั้งสมองและร่างกาย และที่ก้าวไปไกลกว่านั้น ความพยายามในการใช้เทคโนโลยีชีวภาพ สร้างให้มนุษย์เหนือมนุษย์ขึ้นมาในห้องทดลอง รวมถึงความพยายามประดิษฐ์จักรกลที่สามารถนำมาใช้แทนอวัยวะร่างกายที่เสื่อมสภาพหรือเสียหายไป การทดลองฝังชิปอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในสมองของคนพิการ เพื่อทดลองให้ผู้ป่วยใช้คลื่นสมองสั่งงานคอมพิวเตอร์ ความก้าวหน้าดังกล่าวเป็นไปอย่างก้าวกระโดด ถ้ามนุษยชาติมีชีวิตอยู่นานแสนนานมากพอ มนุษย์อาจเดินทางไปนอกโลกเพื่อตั้งถิ่นฐานบนดาวดวงใหม่ และการทำเช่นนั้นได้จะต้องอาศัยเทคโนโลยีชีวภาพ ผสมผสานกับจักรกลอัจฉริยะ เพื่อดัดแปลงสภาพร่างกายของมนุษย์ให้ทนทานต่อสิ่งแวดล้อมต่างดาว นั่นก็หมายความว่าเมื่อวันนั้นมาถึง มนุษย์โลกก็จะกลายสภาพวิวัฒนาการตัวเองเป็นมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ